สอนเพื่อนแป้นเอาเพลงลง MIXPOD นะฮะ เริ่มแรกก็คือเข้ามาในหน้า ในหน้า YouTube ครับ เลือกเพลงที่เราจะเอาว่าเราจะเอาเพลงไหนนะครับ ถ้าเลือกเพลงได้แล้วก็ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะฮะว่าในส่วนไหนที่เราจะใช้เป็น URL นะฮะ ในส่วน URL ตรงบนข้างบนนะฮะ กับ URL ข้างล่างนะฮะ มันเหมือนกันนะฮะ ก็เลือกเอาส่วนนี้ ส่วนนี้ก็ได้นะครับ คัดลอกเอาส่วนนี้ก็ได้ หน้า MIXPOD นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท mixpod เมื่อเราเข้ามาในหน้าของ MIXPOD แล้วเราก็เช็คอินนะฮะ เช็คอินในชื่อของเรา นี่ Create Playlist Create ก็มาเลือกตรง Add URL นะฮะ แล้วก็ add add track นะครับ มันก็จะมาปรากฏในนี้นะฮะ เมื่อเราเลือกเพลงที่หนึ่งเสร็จแล้ว เราต้องการเพลงที่สองนะคะ เราก็ค้นหา ค้นหานะครับ นะฮะเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ได้เหมือนเดิม คัดลอก วาง URL ลงไปครับ High Pilot ขึ้นมาเป็นเพลงที่สองนะฮะ เพลงหนึ่งเพลงที่สอง เราจะเพิ่มข้างล่างต่อไปเรื่อยก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วก็มาเลือกรูปแบบนะครับ เลือกรูปแบบว่าเราจะ ก็มาเลือกลายนะฮะ สมมติถ้าเอาลายนี้ แบบนี้นะฮะ ข้างนอกแล้วก็มาเลือกสี สีของกรอบ เลือกสี สีชมพูนะฮะ ข้างนอกก็เป็นสีชมพูแบบนี้ มีการมันอ่อนๆหน่อยนะครับ เลือกสีตรงนี้ฮะ Edit Setting การตั้งค่าให้มันแบบ Auto Play ไหม หรือว่าตั้งค่าให้ไม่นะฮะ เลือกตรงนี้นะ ให้มันเริ่มเพลงใหม่ไหมนะฮะ ให้เป็นสาธารณะหรือไม่นะครับ ตรงนี้นะฮะ เสียงนะครับ เราปรับให้มันดังหรือแคบได้ในตอนแรกนะครับ จากนั้นก็มา save playlist นะครับผม